สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ วันนี้นะคะเราก็เอากิ่งพันธุ์นะคะที่ทางช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ ได้นำเสนอท่านผู้ชมผ่านช่อง YouTube นะคะ มาจัดส่งที่บริษัทเอกชนนะคะ ซึ่งเราใช้บริการของบริษัท Fat Express นะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะก็ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถอยหลังนะคะรถเข้าไปจอดนะคะ ไปยกกล่องที่เราเตรียม แพ็คสินค้านะคะ เพื่อมาจัดส่งให้ลูกค้ากันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
อุ๊ยมีมะพร้าวด้วย
นะคะค่ะก็อันนี้นะคะเป็นมะพร้าวน้ำหอมกะทินะคะ ซึ่งก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมกะทิแท้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็มีอยู่ไม่มากนะคะ ถ้าใคร สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องบ้านสวนคุณครูค่ะ ราคาลูกละ สองร้อยบาทนะคะ อย่างกล่องนี้ก็บรรจุอยู่ที่สองลูกนะคะ นะคะ อันนี้ก็ อยู่ที่ สามลูกนะคะ โอเคค่ะ ไม่ ไม่ได้ต่อ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็นกล่องที่เราใช้สำหรับแพ็คต้นไม้นะคะ อย่างในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกชมพู่สายพันธุ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นพวกกิ่งพันธุ์ฝรั่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกล่องไซส์ นะคะ ที่ค่าจัดส่งอยู่ที่กล่องละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมีแค่ไซส์เล็กนะคะ แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาที่บรรจุได้ถึงสิบ ต้นนะคะ ต่อหนึ่งกล่องก็จะอยู่ที่กล่องละสองร้อยยี่สิบบาทค่ะนะคะ เราบริการอ่าเราจะส่ง กิ่งพันธุ์ทุกๆวันนะคะ
ทุกวัน
ทุกๆวัน ฉะนั้นลูกค้าที่โทรติดต่อเข้ามานะคะ ถ้าเป็นอ่าในช่วงเย็นก็จะส่งเช้าในวันถัดไปนะคะ ถ้าติดต่อมาช่วงเช้าแล้วสามารถจะส่งให้ทันก็จะจัดส่งภายในวันนั้นเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ยกเข้าด้านในกันนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องบ้านสวนคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้พามาชมว่าเราขายจริงจัดส่งจริงค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทำไม ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพาท่านผู้ชมดูการจัดส่งสินค้า ช่องบ้านสวนคุณครูของเราก็จัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าทุกๆวันค่ะ ท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ